สวัสดีกับเหล่านักล่าทุกคนกันด้วยนะครับ ตามที่เคยสัญญากันเอาไว้ วันนี้ผมนาย NekoMinDz จะขอพาทุกคนไปลุย quest น้ำแข็งใสรสส้มกันอีกครั้ง โดยคราวนี้เราจะหยิบเอาดาบใหญ่ไปฟัดกับน้องกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะ เราไปดูกันซิว่ามันจะมีวิธีการตี วิธีการหลบกันยังไง สำหรับในส่วนของชุดเซตนะครับ ผมไม่ขอเจาะลึกรายละเอียด เอาตามที่ทุกคนมีกันเลย ส่วนตัวของผมใช้เป็นฟอร์สคราฟนะครับ และในส่วนของข้าวแมว อาวุธแมว อุปกรณ์แมว เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้เลย ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เราลงไปเจอสนามจริงกันเลยดีกว่าครับ ก็เอาละครับ มาอยู่ในสนามจริงกันแล้วนะครับ ก็เริ่มมาแล้วก็ปรับทุกอย่างเหมือนเดิม แมงตัวนี้ของดีครับ กินไปเลย ปรับทุกอย่าง ก็จะวิ่งมาเก็บหินตรงนี้ เหมือนกับคลิปดาบยาวคลิปที่แล้วเลยนะครับ เราก็จะวิ่งไปทางซ้ายเหมือนเดิม รอน้องร้องแล้วก็ตบสองที อ่ะ มา ร้อง ต่อไป หนึ่ง อีกทีหนึ่ง สอง ไปเลย ผมก็จะรีบวิ่งไปเปิดแผลที่หัว ดาบใหญ่เปิดแผลช้านะครับ ถ้ามีจังหวะก็ นี่ อ่ะ เราก็จะได้ชาร์จ ตีสองที อุ๊ย วืด เสียบสอง เสียบสาม แล้วก็ อืม เสียบหนึ่ง แล้วก็เป่าพื้นนะครับ ดูตรงหัวไว้ พื้นหนึ่งระเบิด โดดเข้าไป นั่งหนึ่งเต็ม โดดเข้าไป กวาดมา อันนี้แช่ ประมาณสามวินะครับ พอสามวิครบ โดดเข้าไปยิง รอจังหวะหัวยก ก็ถูชาร์จ ท่านี้ยังไงก็ต้องยอมโดนน้ำแข็งนะครับ กวาดมา อ่ะ เหมือนเดิม รอพื้นระเบิด เข้าไป นั่งหนึ่ง ตี วิ่งมางับ อันนี้แช่เหมือนเดิม วิ่งออกมานะครับ วิ่งออกมา พอครบระยะ โดดเข้าไป ยิงหิน รอหัวยก นี่ แล้วก็จะได้ชูชาร์จเต็มหัว มีคนถามมาว่าเกาะที่น้องเหนื่อยเกาะทำไม คือเป็นการ reset ระยะเวลาเหนื่อยนะครับ เนี่ยน้องก็จะเหนื่อยนานขึ้น ถ้าเราเล่นกับเพื่อนหลายคนน่ะ มันจะคุ้มมาก แต่ถ้าเล่นเล่นคนเดียวก็ มันก็จะมีผลนิดนึง เอาเมื่อกี้ผมมัวแต่อธิบายก็ลืมเลย อ่ะ อุ๊ย เทคโดนด้วย อุตส่าห์เดินหลบ วิ่งไป เป่ายาวครับ ท่านี้ ซ้ายก่อนเสมอครับ นี่ ล่อ หัวลงมา อ่ะ เป่ายาวอีกแล้ว เอาซูเปอร์แมนก็ได้ครับ ก็จะขอนั่งรับดาบ อุ๊ย อันนี้เป่ายาว มา ยังไง แปลงร่าง ลอง เราจะพยายามเล่นตรงฝั่งนี้นะครับ จะเหลือหินฝั่งนั้นไว้ หินก้อนนั้นน่ะ อ่ะ เสียบหนึ่ง กวาดมาอย่างนี้ ตามด้วยแช่นะครับ เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม โดดเข้าไป รอจังหวะหัวยกขึ้น ชาร์จเต็ม แล้วก็หัวเน้นๆครับ ยังไงเราก็ต้องยอมโดนนะครับ ท่านี้ มันจะมีจังหวะหินก้อนที่สาม ก้อนสุดท้ายอะ ยังไงก็โดนเราอยู่แล้ว แต่ก็แลกกับ damage ครับ เออ สวย นี่ ก็รอน้องหอบแฮกๆ จังหวะนี้เราก็ขึ้นไปเปิดแผลได้ครับ อ๋อ คมดาบหมดอีกแล้ว เสียบมา จังหวะนี้ปาด สังเกตครับ นี่ สังเกตตรงพื้นน้ำแข็ง อุ๊ย เกาะไม่โดน เป่ายาว ยิงหินได้ไหม ได้ ระเบิดตัวที่ให้กระโดดไปข้างหน้าครับ สังเกตเห็นวงสีขาวเมื่อกี้นะครับ เนี่ย รอดู เนี่ย จะมีวงขึ้นมานิดนึง ให้เรากระโดดเข้าไป อุ๊ย แดงเลย เสียบมาหนึ่ง เสียบสอง อันนี้ไม่โดน เราสามารถรับดาบได้ครับ เป่าตัวที่มา กระโดด เสียบมา ตัวที่อีกหนึ่งที โอ้โห น้องยิงหินไปแล้ว จบแล้ว เป่าหนึ่ง เป่าสอง เสียบหนึ่ง กวาดมาอย่างนี้ ต่อด้วยแช่นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม เข้าไปตี จังหวะหัวยกขึ้น นี่ครับ ฟูชาร์จเต็มไปเลย จะโดนหัวเน้นๆนะครับ มา อันนี้เป่าทางยาว กระโดดออกข้างมา นี่ อันตินะครับ ท่านี้เหมือนเดิม ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ หัวเข่าข้างขวาเนี่ย พอหมุนไปเสร็จ รอดูจังหวะหัวลง กระโดดเข้าไป ยิงหิน ฟูชาร์จเต็มได้เลยครับ โดนแน่ๆ นี่ แล้วก็ชาร์จเต็มไปเลย เต็มเหนียว แผลที่หัวยังมี นี่ จังหวะนี้ก็ขอเล็งแม่นๆ โอ้โห ไม่โดน เสียบ อ่า เป่าพื้นนะครับ ดูจังหวะดีๆ พอเล่นตัวขอบแล้วตัวนี้มันกะจังหวะตียากมาก อ่ะ เป่ามาสองทีกินยาก็ได้ครับ เสียบมาหนึ่ง ตามด้วยเป่าทางยาววิ่งออกข้างมานะครับ หัวเน้นๆ แล้วก็วิ่งไปเป่ายาว ให้วิ่งออกขวาครับ ซ้ายก่อนเสมอ นี่ ถ้าไม่ทันก็ตีไปเลย เสียบมาหนึ่ง กวาดอย่างนี้ ตามด้วยแช่นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม กระโดดเข้าไป จังหวะหัวยกขึ้น ชาร์จเต็มได้เลยครับ หัวเน้นๆ โอ้ย หันหนีก่อน เอาละ จังหวะนี้ งับ ตามด้วยปาด ดู โอเค นั่งรับดาบได้ครับ วิ่งมาอย่างนี้ เสียบหนึ่ง เสียบสอง เสียบอีกที ต่อด้วยเสียบ อันนี้ เป่าทางยาววิ่งออกข้างมา เราสามารถกระโดดหินตรงนี้ชาร์จ เพื่อเก็บ ไอเนี่ย เขาเรียกอะไร ค่าขี่ได้นะครับ เสียบมาหนึ่ง เป่าพื้นนะครับ ดูหัวไว้ พื้นหนึ่งระเบิด โดดเข้าไป นั่งหนึ่งเต็ม ตี สวย จังหวะนี้แผลน้องหมดพอดี ผมก็จะโดดเข้าไปเปิดแผล จบจังหวะนี้น่าจะตาแดงนะครับ อุ๊ย ยังว่ะ ได้อยู่ อย่าปาด อุ๊ย โอ้โห ตาแดง โอเค อันติเหมือนเดิม วิ่งเข้าไป อยู่ตรงหัวเข่าข้างขวานี้ ดูจังหวะนะครับ พื้นระเบิด กระโดดเข้าไป ยิงหิน เล็งหัวดีๆ แม่นๆ หัวเน้นๆครับ นี่ อ่า น้องงอนเหลียว ไปเหลียว จังหวะนี้เราก็รับดาบ บัฟทุกอย่าง ดื่มยงดื่มยาอะไรให้พร้อม ผมก็จะไม่ขอใช้ผ้าคลุมใดๆเลยนะครับ อุ้ยไม่มีแมว อันนี้หัวนะครับ ดูจังหวะหัวไว้ กวาดมาอย่างนี้ต่อด้วยแช่ไหม แช่ ก็เหมือนเดิม นับหนึ่ง สอง อ่ะ ยกหัวขึ้น หัวเน้นๆ ตามด้วยแทงหนึ่ง แทงสอง แทงอีกที เสียบ ต่อด้วยตัวที จังหวะตัวทีดูพื้นนะครับ นี่ จะมีพื้นสีขาวขึ้น ให้เรากระโดดไปข้างหน้า หรือไม่ก็ซุปเปอร์แมนหลบ ดูหัวไว้ พื้นหนึ่งระเบิดเข้าไป เนี่ย ถ้าติดกำแพงเนี่ย มันจะไม่ค่อยโดนอ่ะ เป่าทางยาวมา วิ่งออกข้างมา โอเค เสียบหนึ่ง กวาด ต่อด้วยแช่นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม พอครบ เข้าไป ยิงหิน จังหวะหัวยก หัวลงมา เต็มเต็ม ยังไงเราก็ต้องยอมโดนนะครับ ท่านี้ จะชาร์จทันไหมวะ โอ้โห ตีโดนขา เบสมันไม่เข้า โอ้โห ไม่ทันจริง ดูหัวไว้ เป่าพื้นมา เข้าไปนั่งหนึ่ง เนี่ย มันไม่ชอบโดนเนี่ย อันนี้อันติ วิ่งไปทางขวาเหมือนเดิม วิ่ง อ่า พอครบปั๊บ ดูหัวไว้ พื้นระเบิดเข้าไป ยิง ทันไหมวะ เมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้ผมหน่วงอะไรของผมเนี่ย กวาดมา ต่อด้วยแช่ อ่ะ แช่ แช่ เหมือนเดิม เอ้า อ่า น้องไปนอนแล้ว น้องงอนแล้ว ก็ บัฟทุกอย่างให้เสร็จสับเหมือนเดิม นี่ นู่น กระเพกไปแล้ว เราก็ยังเหลือก้อนหินอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ยิง ก็น่าจะได้ damage อีกประมาณ สองพัน สามพัน พอน้องนอนปั๊บ ผู้เล่นดาบใหญ่ต้องมีวิชานี้ Bomb Has Planted เฮ้ยผมจะเล็งโดนไหมเนี่ย เอ่อ ประมาณนี้ ให้กะประมาณนี้นะครับเนี่ย กระโดดไปข้างหลังหนึ่งที หันหน้ามา หนึ่ง สอง แล้วก็ ฟูชาร์จ โอ้ย ไม่โดน <laughs> ถ้าไม่โดนก็จัดแม่งเลย เออ <laughs> มา ยังไงพี่ เสียบมาหนึ่ง โอ้ อันนี้ไม่ต่อด้วย อันนี้ ยังไงฮะ เป่าพื้น เป่าพื้นหนึ่งระเบิดเข้าไป ทุบ อุ้ย น้ำลายยืด อืม มา เสียบมาปั๊บ ต่อด้วย งับ ปาดไหม ไม่ปาด เอาพื้น เออ ลองครับ ให้น้องกระโดดไปนิดนึง แล้วเราก็ค่อยกระโดดตาม อีเวด อ่ะ เราก็ยิงหิน โดนไหม อ่า เป็นการสกัด ปาสองที นี่ พอทีที่สองแล้วก็ตี เฮ้ย อันนี้ท่าสวน ระวัง ให้กระโดดออกข้างนะครับ เสียบมาหนึ่ง ต่อ ต่อด้วย งับ แล้วก็ปาด ปาบ ดูตรงพื้นครับ นี่แล้วก็ชาร์จขี่ได้ อุ้ย ดิ้นอะไรขนาดนั้นล่ะ ลงได้แล้ว อีหนู ลงมา ลงได้แล้ว ดื้ออะไรขนาดนั้นล่ะ ลงแล้วครับ ตามตาลบ้องหัว เออ ล่วง จังหวะนี้ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะชูชาร์จทันไหมก็ ยิงหินไปเลย เรียบร้อยครับ น้องก็ลอนแผลลองแอไปแล้ว ผมก็ใช้เวลาไป สิบสอง นาที ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิธีใช้ดาบใหญ่กับเจ้าตัวนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม และก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้กับผมด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ